อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ข่าวบอกว่าเราย้ายค่ายมาแล้วอะไร
อืม
ยังไง
ยังไม่ย้ายครับตอนนี้ยังอยู่ Exact เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าก็มีผู้ใหญ่คุยกันถูกต้องตาม
อืม
ประเพณี
อ่าฮะแล้วมีแนวโน้ม หรือยัง
ก็ตอนนี้คงยังครับคงยังแต่ว่าก็
ว่ามาขนาด
love กับการเล่นละครช่อง3ครับ
อืม
แล้วสัญญากับ Exact นี่คือยังเหลืออยู่อีกกี่ปีอะ
ก็ประมาณ2 ปีกว่าๆ
ถ้าเกิดหมดสัญญาก็อาจจะคิดใหม่ว่าจะไปหรือไม่ไป
ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่คิดฮะยัง happy อยู่
เหมือนเราหายหน้าหายตาไปจาก งานเป็ดด้านละครเลยสักพักหรือเปล่าคะ
อ่า
คือมันก็ไม่ได้หายหน้าหายตาขนาดนั้นครับล่าสุดก็นางสิงห์สะบัดช่อก็ยังอยู่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้เหมือนเราอ่ะหายไปแล้วเราเปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ยเออคน
เยอะ
เปลี่ยนไปครับมีช่วงหนึ่งอายมากเลยอ้วน
แล้วก็เลยเหมือนกลับมา เออนั่นแหละ
ค่ะ
อ้วนขึ้นเป็น10 โลเลยแล้วก็ตอนนี้ลดมาแล้วครับ
อืม
ลดมาจาก ตอนแรกที่เล่น Season Change เนี่ยตอนนั้นประมาณ59น้ำหนัก
ค่ะ
อ้วนสุด78ตอนนี้ลดจาก78เหลือ68แล้ว
อืม อ่า
สบายใจแล้วตอนนี้
ผู้ใหญ่สั่งให้กลับมาพอเหมือนเดิมป่ะหรือยังไง
อย่าใช้คำว่าสั่งเลยครับ ถึงขั้นนั้นแล้วด่าเลยดีกว่า
<laughs>
ครับ
ทำไมถึงเป็นขนาดนั้นล่ะเออ
มันเหมือนเป็นช่วงอายุครับแล้วก็ความตามใจปากของตัวเอง
อืม
อยู่ในกองบางทีก็เหนื่อยๆก็กินกินกินแล้วก็กลับมาบ้านเป็นคนนอนดึก
ก็เลยกิน
ก็กินมื้อกลางคืนมื้อดึกวันละ4 มื้ออะไรเงี้ยของจุกจิกอีก
ตอนนี้ก็เลยต้องเรียกว่าต้องควบคุมให้อยู่ในระดับ
ระดับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อย่างเห็นบอกว่าเราถือว่าเป็นขวัญใจของชาวสีม่วงด้วยเป็นไงบ้าง
จริงเหรอครับ
อืม
จริงเหรอ
จริง
ขวัญใจชาวสีม่วงดีใจครับดีใจครับ ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงแต่ก็ดีใจครับถ้าเป็นขวัญใจ
อ่าฮะ
ของชาวสีม่วง
ค่ะ
นี่ไง
พูดไม่ถูกเลย
ละครที่ข้ามค่ายมารับกับช่อง 3นะครับบทมันค่อนข้างแรงมันอาจจะมีการเข้าฉากกับผู้ชายอย่างเงี้ยรู้สึกซีเรียสหรือเครียดไหมครับถ้าเกิด
ครับ
ใช่
จะมีภาพลบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามว่าซีเรียสไหมถ้าเป็นงานผมไม่ซีเรียสครับยังไงก็ได้แล้วแต่ผู้ใหญ่แล้วแต่ผู้กำกับผมได้หมด แต่จริงๆถ้าส่วนตัวซีเรียสไหม <laughs> ก็มีซีเรียสบ้างเล็กน้อยครับ แต่ก็ต้องทำใจว่านี่เป็นงาน
อืม
แล้วคือมันครั้งแรกอาจจะยัง ดูเขินๆเกรงๆแต่ก็จะทำเต็มที่แหละครับ
ค่ะ
ซีเรียสคือกลัวคนจะมองภาพลักษณ์ที่เป็นเกย์หรือเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
กลัว กลัว อืม
คือผมว่าภาคผมไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วล่ะ
อ่า
คนคงไม่มองถึงขนาดว่าเอ้ยเป็นเกย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คนน่าจะเข้าใจว่าเป็นละครแหละครับ
อืม
หรือว่าซีเรียสที่แบบว่าหวานใจข้างกายจะแบบเห็นภาพเออ
อ๋ออันนั้นไม่ซีเรียสเลยครับอันนั้นเขาเข้าใจดีครับว่าทำงานคือทำงาน
ค่ะ แล้วอย่างเรานี้รับบทเป็นเกย์อย่างเงี้ยได้แบบว่าศึกษาถามใครหรือเปล่า
คือ จริงๆไม่ใช่เเป็นเกย์ครับในเรื่องไม่ใช่เป็นเกย์คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบอยากดังใช้วิธีไหนก็ได้ที่ทำให้ตัวเองดังเอาหมด
ไม่ใช่ กำลัง ถวายตัวว่างั้น
ใช่ครับ
อืม ค่ะ
นิดนึงหนังหายไปสักพักใหญ่แล้วจะมีกลับไปเล่นหนังให้แฟนๆติดตามเรามาตลอดได้ดูบ้างไหมเออ
โอ้ คือตอนนี้ยังไม่มีโอกาสเข้ามาเลยครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าผมอยากเล่นหนังมากครับตอนนี้
อืม
ถ้ามีโอกาสผมยินดีทุกเรื่องครับ
เรียกว่าวิงวอนมี เข้าไปหาผู้ใหญ่ไหมเออ
วิงวอนผู้จัดทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนครับผม อยากเล่นครับเพราะว่าคือในใจผมคิดว่าตอนที่ผมเล่นหนังช่วงนั้นอ่ะ มันยังใช้กล้องฟิล์มถ่าย ตอนนี้เป็นดิจิตอลแล้วผมเลยอยากลองกลับไปสัมผัสดูว่า มันเป็นยังไง
เราเห็นว่านอกจากละครหนังอะไรเงี้ยเราก็มีธุรกิจที่เรากำลังจะทำด้วย
ใช่ครับ <laughs> มีหลายอย่างครับตอนนี้ ในอนาคตอันใกล้คือเรื่องเสื้อ
ขายที่ไหนอะไรยังไง
ขายใน Instagram ครับทำกับเพื่อน
อ๋อ
ค่ะ
มีแต่เสื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหม
คือมีเสื้อกับเคสโทรศัพท์ครับ
ฝากแบรนด์ให้ติดตามให้แฟนๆได้ติดตามนิดนึง
สองอย่าง แบรนด์เสื้อนะครับก็แบรนด์ Fab Saturday ครับย่อมาจาก Favorite Saturday นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะได้เห็นแล้วครับ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ